เฮียนหลังใดเนาะ บ่าววุฒิพานำหาผู้สาวนะครับ สาวมึงมหาไส้ หลังใดไหลวุฒิ ฮะ หลังไหน โอ้หลังนี้ ถึงแล้วโอ้ บ้านโพนสะอาดครับเนี่ย แก้วตาครับไปวุฒิมันก็ น้ำหนานะครับ โอ้ย อ๋อวันน้าผู้สาว ไปทางไหน ตามผู้สาวขายเลขนี่บ่ นี่มือแรกมันก็ขายเลขนะครับพี่น้องมื้อนี้นะเป็นมื้อเล็ก เฮียนหลังใดเนาะ บ่าววุฒิพานำหาผู้สาวนะครับ สาวมึงมหาไส้ หลังใดไหลวุฒิ ฮะ หลังไหน โอ้หลังนี้ ถึงแล้วโอ้
แม่นบ่แม่นร้านนี้บ่ล่ะ
อยู่แม่นอยู่บ่
ถือบ่วะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยพุ่นต้นบางย่อยพุ่น
ฮะ
มาถึงร้าน
โอ้บ่าววุฒิ
ตายบ่ครับ แม่อ่านดอกตายบ่
เราต้องไปขายของกัน
ท่านท่านเสาตายอยู่บนชั้นเสื้อผ้าตายมาแล้ว
อ่า
คนอีกหลังหนึงคน
ไอ้
บนชั้นเสื้อผ้า
ไปบัก
บาวุธ
ไปไป
ข้าลงนะครับไปหาสาวใต้มาท่าน
คนผู้สาวบอกว่าบ้านขายของต้นมักยมก่อน โอ้ย มาเป็นคอนเทนต์เลยทุกคนที่นี้เลยดิลงป่า
ไป หาน้องใต้ไปถึงครับพี่น้องไปเบิ่งว่าน้องใต้สิยังพูดยังไงนะครับ อ่าสาวใต้ นี่ล่ะ อ่ายังมาแรงกับรถไล่หลายเนาะ ถึงแล้วครับ
เด้
ได้หรอ นี่วะนี่ไหมวันน้องใต้ สบายดี
โอ้ยทำไม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เห็นใน ยูทูบ
เห็นแต่
ฮะ
จอดที่ร้านนะเมื่อกี้นะ
ต้องใต้หน่อยวะ
จอดร้าน
โอ้ยโยนทางไหน
โอ้ นี่นะครับ
ป่า
ที่บ้านได้ก่อนนี่เหรอ
บ้านโคสะอาด
บ้านโพนสะอาดนะครับ โอ้ ครับบ้านน้อง น้องเพิ่นก็ขายเครื่องนะครับขายเครื่อง ขายเครื่องขายของ หลังบักเง่เลยครับ มาหอดแล้ว น้องเพิ่นเฮ็ด ยูทูบ เพื่อน
โอ้ยถอดหมวกออกเนี่ยเขาก็เห็นหน้า
อันบ่อยากเห็นหน้าเจ้าของสภาพตอนนี้แบบบ่ไหวค่ะทั้งฝุ่นทั้งอีหยังตอนนี้
เป็นยัง ฮะ
อันหมวกกันน็อกมันบีบหนาไหมเจ็บหัดเขียวมัน
เอา โอ้
ไปอุดหนุนไปอุดหนุนลูกชิ้นลูกชิ้นผู้สาว
โอ้
โอ้ยกล่อง
คุณผู้สาว
โอ้
กระเป๋าแกไปพวกผีโตก
เนี่ยบาวุธ
ไหนก็จะไปซื้อลูกศิษย์ผู้สาวแกตาขอถอดหมวกคนนี้
บาวุธอยากกินลูกชิ้นบ่
แม่น
โอ้บ้านนี้ก็จะเลื่อนนี่แหละเนาะ
มันเป็นเมืองเลยได้ไอ้
เอออันนี้ตัวเมืองมหาไส้แมันบ่
แม่น
แม่นแม่น
มหาไซไหม
โอ้บ้านบ้านไม่เฒ่า
เอาเด้อกุญแจเด้อ
ไม่เฒ่าน้องข้ามพางอีหยังวะ
เขาเจ้ายืมรถเด้อ โอ้ยสภาพหนา
แล้วบาวุธสิกินลูกชิ้นบ่ เดี๋ยว สิพาไปกินลูกชิ้นครับพี่น้อง โอ้อันนี้ก็เป็นร้าน ไส้กรอกนะครับสบายดีขายอย่างนอ
ไ
นี่เป็นไข่เนาะ ไข่ไข่หนึ่งนะครับไข่ปิ้ง ไข่หนึ่งไข่ปิ้งอะไร ปิ้งไก่นะครับ บ้านโพนสะอาดเมืองมหาไซ
ปิ้งจีนมาล่า
แขวงคำม่วนนะครับ
โอ้ มันจะมาผิดยังไงเด้อ อ่ามาล่านี่ก็ว่าแม่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นบ่
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นลูกชิ้นนี่เด้ลูกชิ้นเขาก็มีอยู่
ฮะ
เพิ่นเดินนี่หยังผู้สาวเพิ่นเดินนี่หยังเนี่ย
อ๋อ
อันดอกลูกชิ้นอันนี้กับปิ้งจีน
ปิ้งจีน
ปิ้งจีน
อ่า
อ๋อ
คือมันคล้ายๆเป็นปิ้งจีน
เขาต้องมาเพิ่นจะโรยผงมาล่าคือบ้านเฮานะ
แมนแมนเขาเอิ้นปิ้งจีน
ปิ้งจีน
แม่นแล้วอ่ะ
เพิ่นเบิ่นมาล่ามันบ่
บ่
บ้านเขาเอิ้นมาล่า อยู่นี่เขาเอิ้นปิ้งจีนหรือมาล่าก็ได้หรือเปล่าข่อยก็บ่ฮู้
แม่นแม่นคือกัน
แม่นอันเดียวกันเนาะสาว อันเดียวกัน
กินบ่
กินเดี๋ยวคิดก่อนว่าอันอันใดแซ่บ
เสียทุกอันแล้วแม่ค้าก็คือว่าเสียทุกอัน
อุ๊ย นิ้ว นิ้วสวยจังเลยอ่ะ เบิ่งแน่
แม่ค้าแม่ค้าชื่อว่าจังได
เล็บ เล็บเล็บนางงามกว่าเล็บเฮาอีกเบิ่งแน่
แม่ค้าชื่อว่าจังได
เล็บมาแต่ก้นมันเลยนี่
ชื่อโบ
แม่ค้าชื่อโบนะครับพี่น้อง
น้องโบ
ชื่อบ่
โบก็
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนน้องเพิ่นเด้อ
โบก็คือบัว
บ่
บัว
บ้านโพนสะอาดเนี่ย
โบนี่เป็นภาษาย่อภาษาผู้ไทยเนาะดอกโบ ดอกบัว
นี่
โบ
ครับมาทางมหา
โบมา
มาทางท่าแขกนะครับเลี้ยวขวามา
คือน้องโบ
ฮอด ร้านเพิ่นนะครับ
ผู้สาวเป็นใครของ
มันขายของ
คนผู้สาวขายของแต่
ยากอยู่
ซิมสักคำก่อนนะ
นำหาผู้สาวผู้หนึ่งครับ
นี่ปิ้งจีน
อืม
นำหาน้องสาวเอา
อุ่นอุ่นอุ่นก่อนเด้ออุ่นได้บ่
เปิดร้านขายของ
อ๋อเมื่อกี้นี่
เอาออกเมื่อกี้บ่
แม่น
ขายไหมเท่าใด
สามพัน
สามพัน สามพัน
ไม่ละสามพัน
แมน สามพันกีบ แล้วก็ แล้วก็เอาเอาอันนี้เขาอยากกินฮ้อนๆกับอันนี้ เอาเริ่มหิว
กินเบิดอยู่บ่
เบิร์ดเดี๋ยวเอาเอาซีใหม่ก่อนอ่ะพวกไอ้สิเอาหยัง
ก็บ่บ่อยากนะ
บ่ค่อยอยากเนาะข่อยนี่หิวทุกเวลา
ครับ กินเลยกินเลย บ่
ซื้อซอยผู้สาวก่อน
บ่
งาน
บริหารปาก อุดหนุนเพิ่นนะ
เลขก็อยากซื้อแต่บ่รู้ว่าสิซื้อเลขหยัง
อัน อันนี้น้อง
เรื่องนี้
น้องโบน้องโบอายุเท่าใดแล้ว
สิบห้าปี
สิบห้าปีเรียนอยู่ไสสิบ
อ่า
เรียนอยู่
ห้าปี อยู่ใกล้ๆนี่บ่
โดย
อ๋อสิบห้าปี สิบห้าปีนี่เขาเขาอยู่มใด
อืม
มสี่อยู่มห้า
มห้า มห้า
มาหามาหา
แม่ก็สิบหกแล้วเนาะ
แม่นบ่
อ๋อกะว่าเรียนจบแล้วสิไปเรียนต่ออยู่ไสอยู่บ่
เอาซื้อไอ้น้ำเนี่ยเจ็ดไหม
บ่รู้เทื่อ
เจ็ดใหม่
ใจถือว่า
บ่ถูกวะเจ็ดใหม่
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เอาเอาตัวใดเจ็ดใหม่
เอาร่วมกันเลยเดี๋ยวเอาไปฝากน้องร้านนี้ล่ะ
เอาเอาเพิ่มอีกเจ็ดใหม่บ่หรือจังใด
โอ้ มาบ้าวุฒิซื้อฝากสาว
เอา
สาวใต้หน่อย
ไอวุฒ ไอวุฒอยากซื้อ
ไปฝากผู้สาว
ซื้อฝากผู้สาวเจ็ดใหม่เพิ่มเจ็ดใหม่หรือว่าเอาเจ็ดใหม่
เออ อาวุธได้ซื้อฝากผู้สาวแล้วครับบัดเดี๋ยว
ก็รู้ว่าผู้สาวเขาสิซื้ออะไร
เอารวมๆกันเลย
บ่าววุฒิ
สี่พันอ่ะเอาคิดเงินเลย
ครับเพิ่น
ของเรา
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดไหม
เพิ่นนัดผู้สาวไว้
ไม่ละสามพันวะ
เดี๋ยวว่าพ่อจะใจ
ซื้อลูกชิ้นไปฝากผู้สาวนะครับ
คุณที่ฝากผู้สาว
เจ็ดพัน
สิบเจ็ดพันเนาะตัวนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งผู้สาวเพิ่นเป็นยังไงนะครับน้องเพิ่นเฮ็ด
อ่ะ
YouTube นำเด้ครับ น้องเพิ่นเฮ็ด YouTube กันเฮ็ดบ้านจะโดนปานใด
อ่ะ
นี่ กับ เจ้าสี่พันเนาะ อันนี้ เจ้าสอง
น้องน้องน้องไปโรงโรงเรียนอยู่บ่ซุมื้อนี่ไปโรงเรียนอยู่บ่
ขาด
บ่
สองพันกีบ
สองพัน
เออ
เออ ขาดสองพัน
เออเดี๋ยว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 
เริ่มหิวแล้ว น้องโมโห
สองพันบ่จะตาย
แมนเดี๋ยวห้องหนูหนูจ่ายเอาก็ได้พี่
กินยังวะ
ห้องมาอยู่ที่ห้องบ่เว้า
ขายทุกแรงเลยบอ
บ่เว้าเงินหลักสิบหลักร้อยแล้วเว้าหลักพัน
ขายทุกแรงเลย
นี่เหรอท่าน
หลักหมื่นเลยหลักแสน
อันเก็บเก็บร้านประมาณจากโมง <coughs> ขายเบิร์ดประมาณจากโมงนี่
แปดเก้าโมง
แปดเก้าโมงก็ประมาณสามทุ่มเฮา มักมักอยู่บ่ผู้บ่าวลาว มักอยู่อะ
อ่า
มักอยู่เนาะโอ้ยมัก
อืม
เพิ่นมีแฟนและล่ะนี่เพิ่นงามเพิ่น
เดี๋ยวเซล
ผู้จบ
ยังไม่มีเพิ่นว่า
เดี๋ยวเซลน้องเพื่อนซื้อๆเด้อทุกคนเด้อ
จบผู้ดี
เดี๋ยวเซลน้องเพื่อนซื้อๆฮะ
กระต่ายว่าน้องอยู่ขายซอยน้องอยู่นี่ซะ
แมน
คือบอกคือเพิ่นเนี่ย
กระต่ายอยู่ขายซอยเออ
แมนบ่
สำเนียงคือกันเลย
เออ
กะแก้วตาบอกได้เบิดเด้ทุกคนเลย อันใส่ใส่ถุงเลยก็ได้
อันนี้สิแม่นนี่
เริ่มเปลี่ยนภาษาแล้ว
สิว่าแม่นกับแก้มบ่เงะ
กับแก้มแล้วเนี่ย
นั่นเห็นบ่
กินกับแก้มซะก่อน
<laughs> กับแก้มนะครับเนี่ย
อันอันนี้เท่าไหร่นี่
ตาแก้วตา
สิบสองพันแก้วตาบ้านได้กินข้าวก็เลยบ่กินหลายย่านแสบท้อง แต่ว่าอยากซิมเบิ่งซื่อๆ
เดี๋ยวจักหน่อยผมสิพาไป เบิ่งผู้สาวเด้อพี่น้องตอนนี้เพิ่น
สิบสองพัน
เพิ่นอยากขายเครื่องอยู่ ให้เพิ่นขายเครื่องก่อนครับเพิ่นเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวเราสิไปไปหาเพิ่น
สองพัน
ตามมาเด้อตามมาเด้อ
ไป เอาผม
เอาไปเลย
ผมสินำบาวุธไป เพิ่นนัดผู้สาวไว้นะครับบาวุธ จะเป็นผู้ใดเอาของไปฝากผู้สาวมาท่าน ไปไปรุ่นพี่น้อง <laughs>
สบายด
สบายดี
ี
โดยสบายดี
น้องน้องตายคือคือเหรียญคือตายบ่
โดยแพ้กระต่าย
นี่แหละครับ กระต่ายนี่แหละครับนี่แหละครับ
น้องกระต่าย
อ๋ออันนี้ไอ้คือของมาฝาก
โอ
โอ้
ซื้ออยู่หน้าร้านวันนึงนี่แหละ
ขอบใจ้เด้อ <laughs> ขอบใจเด้อ
เป็นได้ขายดีปะ
สุดๆขายผู้เดียวแหลนไปแลนมา
ฮะ
ขายดี
ทั้งทั้งสองฝั่งเลยวะ
แม่น
อืม
ต้องหาผู้มาซอยแล้ว
เออหาจ้างอยู่ค่ะเจ้าวันเฮ็ด
เนาะ
เออไอเห็นอยู่ไอ้ว่าที่มาสมัครอยู่เดือนละล้าน
แถวนี้ค่ะเจ้าเฮ็ดนา
น่านน่านน่าน
เดือนละล้านหาอันวะ
แม่น
มา
ไอ้ว่าที่มาสมัครงาน
บาวุธที่ว่าสมัครงานนะครับบาวุธ
ไปว่าสมัครมาสมัครได้
ที่มาสมัครอยู่เดือนละล้านหาพี่น้อง
อาจจะนี่แหละ
เดือนละล้านหา
แม่น เดือนละล้านห้า
อืม
เอาบ่มีเอื้อยมีน้องมาขายซอยวะ
อ่าไปเฮียน
เนี่ย
อืมน้องก็มีอีกคนหนึ่ง
น้องนี่เรียนเรียนจบแล้วบ่ น้องนี่แม่น้องชายนี่แม่
อ่า ไปเฮียนต่อ เฮานี้
แม่น
เฮียนจบแล้ว
เออว่าอยู่
จบมหาลัยบ่
แม่นจบปตรี
โอ้
จบปฏิแล้วเพิ่นก็มาเปิดร้านเด้อครับพี่น้อง
โอ้ได้
อืม
พุ่นน่ะขาย เครื่องขายของ เดี๋ยวผมให้น้องเพิ่นขายของก่อนแล้วสิมาสัมภาษณ์น้องอีกทีนึง
เนาะ แม่นครับ
นี่ผมเดินบรรยากาศแล้วก็ แกตาฟังคุณหยิบลงลงโมปูนอยู่หลังหลังนั่นไปคุณหรอ
เนี่ย
รู้ว่าไปไกลไม่ได้
นั่นบ่แกตาเคยเข้าไปบ่
อันโลกปูนเคยเขาจะเคยผ่านไปผ่านอัน
โอ้ สาวแก้วตา
อืม
ผ่านไอ้ บ้านไอ้น้ำไส้ไอ้บ้านน้ำป้าน้ำ
อ๋อป้าน้ำ
ฮะ
แมน
เส้นนี้ว่าไปป้าดำ
อืม
ป้านี่เคยไปยักเทีย
อันนี้ที่เป็นเส้นเมียนเส้นหลักเส้นหลัก
อืมเส้นเมียน
เสร็จรักเลย
ผ่านตัวอำเภอที่ว่าการศูนย์ราชการเพิ่นจะอยู่ขวามือเฮาเนาะ
แม่นแม่น นั่นแหละ
ผมผมผ่านมาแล้วครับผมว่าแต่ไทย
ไปป้าน้ำ
แถวนี้ย่านเป็นย่านชุมชนนะครับเป็นย่านเศรษฐกิจอยู่กับที่มีน้อง
นี่เนาะเมืองมหาไส้ไหมเนาะ
สิมีน้องผู้สาวเพิ่นขายเลขอยู่หันน้ำเพิ่นนึง
แม่นตรงนี้เลย
เดี๋ยวจะให้บ้ามาเพิ่นไปเก็บรายละเอียดให้เด้อครับ
ได้ล่ะ
<laughs> อันนี้ขายเลขอยู่หันน่ะก็ไปสัมภาษณ์เอาไปไปกับบ้ามา
เอา ไปซื้อ มาวุฒิว่าไปซื้อป่ะ
ต้องมา ว่าว่าไอ้คือว่าเป็น
โอ้ยผมก็บ่อยากซื้อได้พี่น้อง เออ แก้วตาซื้อวะ
ชื่อเลขว่าเป็นไหม
เอามาซื้อดอกพี่น้อง
ชื่อเลขว่าเป็น
ขายของ
นะมาซื้อดอก
ขายได้อยู่นะกินยังไงบ้าง เดี๋ยวพวกเขาก็สิเดินทางไป
โอ้ บรรยากาศยามแลงครับ เป็นยังไงแก้วตา
เรียกว่าตาแสบพวก
แซ่บโพด เป็นแรงให้ว่ากัน
อ่า
เฮ้ยร้านกับเขาเขาไปกินจักโมงวะ ร้านนั้นนะ
จัก ไปกินปากช่องร้านเขาเนาะ
แล้วขันว่ามีมองกินเดี๋ยวนี้ ของใครอ่ะ เจ้าของร้าน เจ้าของเออที่พัก
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเพิ่นก็มาแจมน้ำดอก
เพื่อนบ่
คืออันบ้านต้นของเขาร้าน
ครับ ลองเจียวตามันยิงเขา ก็ละหดคักมื้อนี่ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ
เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพอ้ายว่าแม่น
สปป.ลาว
มาแต่ลุยเขา
กางเกงนี่เปื้อนเบิดตอนนี้หนาก็คือหนู แล้วล่ะ มันแดดด้วยแดด
เอาอันแล้ววันนี้อันนี้เศร้าบ่หรือไงหรือบ้านเจ้าของเองด้วยนี่
เพื่อนเลย
เงินได้บ่
อืม
อืมอ๋อดีเนาะดีดีดีบ่ได้เศร้า
หลังใหญ่เลยเนาะ
แม่นซื้อห้านนี่ยัง
อ่า
ห้าน
อันไปหานั่นไหน
แม่นางตาย <laughs> แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นางตายขายเครื่อง
ห้านแม่นางตายเด้อครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาอุดหนุนน้องเพิ่นขายเครื่องขายของ
เอาตาย
โดย
อยู่เมืองยมราชอยู่ในเมืองเลยนะโอ้ยเมืองมหาไช
บ่แม่นเมืองเมืองมหาไช
ยังไงใช่
โดย
ซื้อซ่องว่าฝากซ่องนะ
เอาปากซ่อง
อ่า ฝากช่องเด้ออันชื่อช่องต่ายน้อยสาวลาวฝากไปกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
เป็นเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าพิมพ์อังกฤษก็ได้พิมพ์ไทยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิขึ้นให้อีกเทื่อนึง
เป็นไงครับ
เดี๋ยวสิขึ้น
โดย
เอา
ฝากแหน่
นี่แหละครับหน้าตาน้องสาว
โดย
น้องอายุจักปีแล้ว
ให้ทายว่าจักปี
เอาให้ให้ เอฟ ซี ไทยเนาะ
ให้เอฟ
สิบเก้า
ซีทาย
น้องน้องแก้วตาว่าสิบเก้าอันวะ
สิบเก้าปีหนูว่าสิบเก้า
มาดว่าเท่าไหร่มาดว่าเท่าไหร่เอา
จบมหาลัยนะ
เออ
เอาจบมหาลัย
โดย
ว้าก็รู้แล้วเนาะ
<laughs> จบ
เอา
จบแล้ว
จบได้บ่
จบมหาลัยก็รู้
ประมาณเศร้าสาม
ไอ้ว่า
เออแม่น
เออไอ้ว่าเจ้าสามเหมือนกันเนาะ
เฮาวะ
แมน
อันเศร้าสี่สิเข้าเศร้าห้าแล้ว
โอ้เออพวกมันนี่แหละปีเดียวปีเดียว
พอ เห็นเห็นเพิ่นหนึ่งว่า
ใกล้เคียงกับอายุแก้วตาอยู่
สิบเจ็ดสิบแปดไหม
เนาะ
อืม
เห็นเพิ่น
<laughs> อีหลีเบิ่งในคลิปเบิ่งในคลิปนึกว่าแบบเรียนอยู่ประมาณมปลายแต่ตอน
มปลายแม่นแม่นแม่น
ตอนไอ้ทักหายังคิดว่าน้องเพิ่นเรียนอยู่เลย
แม่นแม่นแม่น
จบมหาลัยแล้ว
อืม
จบมหาลัย
เรียนเรียนอีหยังเรียนจบหยัง
อ่าเรียนบริหารการตลาด
ในการตลาด
โอ้โหสมพ่อแล้วเพิ่นมาขายเปิดร้านขายของเปิดเครื่องอ๋อเพิ่นเรียนจบการตลาดมา
แม่น น้อง
โอ้ฮ้านฮ้านนี้หลายปีแล้วได้ตั้งแต่
หลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนเรียน
ตั้งแต่เฮายังน้อย
พ่อรุ่นแม่เฮ็ดมาขาย
ตั้งแต่แม่ ตั้งแต่สามสี่ปีพู้นตั้งแต่
หลายอย่างเลย
อืม
เฮาอยู่สามสี่ปีพู้น
สามสี่ปี
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเข้าไปติดตามน้องเพิ่นนะครับ
เนาะ
โดยฝากไปกดติดตาม
ตอนนี้ผู้ติดตาม
เออ
พันปลาย
ผู้ติดผู้ติดตามผ่านผ่านกดแล้วแต่ว่าเวลาเวลาผ่านยังน้อง
พันปลาย
ยัง
ยังเนาะ
เอาฝากฝากไปเบิ่งเนาะ
อ่า
ฝากเขาไปส้มเนาะส้มคลิป
เขาไปซอยเบิ่งคลิป แม่นแม่นแม่นเบิ่งซอยซอย
โดย
ให้น้องเพิ่นผ่านกฎ
เบิ่งคลิปน้อง แม่นครับ
อืม
เอา
ตาตายน้อยยังก็อีกเทื่อนึง
ตายน้อยสาวลาว
ตายน้อยสาวลาวนะครับเขาไปเดี๋ยวผมนี่ขึ้นในอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวเขาไปติดตามน้องเพิ่นแน่
ตายน้อยสาวลาว
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขามีเวลาโอกาสเดี๋ยวเขาสิมาเฮ็ดคอนเทนต์นำกันใหม่
เนาะ เนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยากขายของแล้วเฮาก็สิได้เดินทางมันสิค่ำนำแล้ว
เอาเลย ยากเนาะ ครับ
แมนทำอาบนงอาบน้ำหาในอยู่ในกินเฮาอีก
โดย
อ่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเดี๋ยวไอ้มาแวะแวะหาแม่
โดย โดย
พอกันพอกัน
โดย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊าย
โดย
อ่า
บาย
สบายดี
บ๊ายบาย
ขอบใจด้วยสาว
ขอบใจเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
โดยขอบใจ
ใจขอบใจ
คนสาวน้อยกันนี่เห็นไหม
เออเออ
ลานลาน
อ่าเป็นตาฮักเนาะ
ลานลาน